สวัสดีค่ะ บรรยากาศหลังฝนตกพี่น้อง ฝนตกมาต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเมื่อวานฝนตกแหงลมก็แหงแหง พัดบ่แม่น เป็นตะย่านคักเมื่อวาน ลงมาน่ะเป็นอ่างน้ำอ่างน้ำมาห้องอยู่ด้านนี้นะเต็มเลย นี่ ฝนมาเวลา เที่ยง สามโมงยังมีท่านได้เสาตกพี่น้องลมกับเฮียงพัด ยายละอ่อนนะยานยานลมเมื่อวาน มึง อันนี้ออกดอกแล้วค่ะนี่ออกดอก นี่ออกดอกแล้วค่ะ ออกดอกมาอย่างสวยเลยสวยงามเลย มาชมบรรยากาศหลังฝนตกด้วยพี่น้อง หลังฝนตกก็สิประมาณนี้เลย อันนี้ดอกสลีตี ลมมาลมเบิดเป็นเล่าๆดอกสลีตี กำลังแทงหน่อขึ้นมาพี่น้อง มือบัง นี่กำลังแทงหน่อขึ้นมาอย่างงามเลย ดอกสลีตี น้ำไหลอยู่นี่ น้ำมันไหลมานั่นนี่ นี่ มาพี่เกออกก็เป็นมะ มาพี่เกละออก็เป็นหมากแล้วเด้อพี่น้อง คะน้าคะน้าดอก ปูแบบปูแบบไม่ได้เสือน ปุ๋ยเสือยาแม่พี่น้องนี่ ต้นคะน้านี่ คะน้าดอกเนี่ย คะน้า อันนี้ ถั่วพี่น้อง ถั่วพุ่ม ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวว้านี่พี่น้อง พืชผักสวนครัวพริกปูบางหันเป็นดอกแล้วพี่น้อง ผักคะน้า ผักคะน้า อันนี้ผักคะน้า ต้นพริกนี่ นี่ขึ้นช่ายพี่น้องผักขึ้นช่าย ขึ้นช่ายกำลังงาม คะน้าคะน้าดอก คะน้าดอกนะพี่น้อง โอ้เป็นดอกบนละพริก ถั่วนี่ถั่วฝักยาวนี่ อุ้ยด้วยหน่วยบักใหญ่เลย ได้ต่ำได้พี่น้องเอ้ย เนี่ยพริกกำลังออกดอกเนี่ย ออกดอกออกผลแล้วเนี่ยพริก คะน้า คะน้าก็ออกดอก เนี่ย คะน้าดอก พระอีตูก็งามพี่น้อง ปลูกไว้แบบนี้ได้ เสือปุ๋ยพี่น้องนี่เดี๋ยวพริกก็ได้ งามบ่ เป็นดอกแล้วว่าสิเด็ด ยอดมันเด็ดยอดมันกัน ว่ามาเฮ็ดลิใบแต่ล่างมัน พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้ฝนตก ฝนตกลมแหงต้นไม้ก็ได้ ลมนี่ว่าแม่นปุ้ยพัดปีนไปเลยพี่น้อง บ้านเฮือนคนกับ สังกะสีปีนไปหลายหลังอยู่ได้พี่น้องเลย เมื่อวานนี้นะลมแหงเป็น เป็นสองชั่วโมง ลมมาแต่ละเทื่อนี่โอ้ยหัวใจสิวาย แห่งยาน ย่านฝนย่านลมนะพี่น้อง ย่านคักกว่าแนวอื่นเลยฝนกับลม อ้าพี่น้องเอ้ย มึงมาหุงผู้ สุกเหลือง เหลืองเออเฮือสองหน่วยแล้วนะ กินไม่ทันเลยพี่น้อง นี่ นี่ก็เหลืองคือกัน คลิปนี้ก็ ฝากไว้กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องกดติดตาม แต่ว่าอัน ยายเราออกอะ ไปหาทุกบ้านนั่นแหละเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ก็ได้ถึงสิไปซ้ากับไปเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อหาตอบซ้าเพราะว่าบางเทื่อก็ฟ้าฝนมาอย่างสิค่ะเน็ตเน็ตกับมีค่อยดี แต่ว่าก็ไปทุกบ้านจ้ะ ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุก กดติดตาม ฝากช่องน้อยๆของยายละออ แล้วก็ ฝากติดตามกด ติดตามจะได้เบิ่งชมคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง มีคลิปต่อๆไปให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์ก็ขอสวัสดีกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ